สวัสดีค่ะ รอบนี้รอบที่ 3 ใช่ค่ะ รอบนี้รอบที่ 3 แล้วค่ะกับ Kazz Magazine ค่ะ ก็รู้สึกยังตื่นเต้นเหมือนเดิมทุกครั้งที่ได้มา ก็วันนี้นะคะทิชามากับซีรีส์ The Graduate บัณฑิตเจ็บใหม่ค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็จะพูดถึงวัยรุ่นยุคใหม่นะคะ คือวัยรุ่น gen ของเรานี่แหละที่เพิ่งเรียนจบมาแล้วก็กำลัง struggle กับคำว่าจบมาแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรดี ซึ่งชารู้สึกว่าสำหรับคนที่เพิ่งเรียนจบใหม่ๆเนี่ยคำถามเนี้ถือว่าเป็นคำถามที่แบบ มันจึกใจมากเลยค่ะ ก็จะพูดเกี่ยวกับเด็กเรียนที่มา จบใหม่ แล้วก็รู้สึกอยากมีอะไรเป็นของตัวเอง อยากประสบความสำเร็จเร็วๆอะไรเงี้ย แล้วก็มีในเรื่องของ life coach ที่ในสังคมปัจจุบันเรามีอาชีพนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีพูดถึงในเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ในเรื่องจริง ๆ แล้วเนี่ยคือตัวเมษาชารับบทเป็นเมษาค่ะ เมษาเนี่ยเป็นเด็กที่เพิ่งจบใหม่มาเลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ในบทเนี่ยรับบทเป็น beauty blogger ค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนแบบว่า net idol อะไรเงี้ยค่ะ ยากมากเพราะว่า มันเป็นหนังตลกอะแล้วมันต้องอาศัยหลายอย่างอาศัยจังหวะอาศัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะบางทีบทมันมาเป็นตัวหนังสือ แต่เราไม่ใช่คนที่แบบมีจังหวะในตัวเองขนาดนั้นอะไรเงี้ย เราก็จะพยายามไปทำการบ้านในเรื่องของแบบ จังหวะไปดูซิทคอมไปเสพอะไรอย่างงี้มาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ พวกอะไรตลกๆอะไรเงี้ยเพื่อทำการบ้านในเรื่องของแบบจังหวะตลกจังหวะอะไรเงี้ยแล้วก็ หมายถึงว่าการแสดงออกของตัวละครเนี้ยมันต้องใหญ่อะมันต้องเยอะมันต้องมีความเป็นการ์ตูนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใส่ความแบบความใหญ่ความเยอะอะไรเงี้ยเข้าไป เพราะฉะนั้นก็จะยากมาก แล้วก็ด้วยความที่ตัวเมษาเนี่ยเขาเป็นคนที่ไปสุดแบบทุกอย่างที่เขาทำอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำการบ้านอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือต้องไปทำความเข้าใจว่าคนอะไรทำไมมันถึงแบบ ไปสุดได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยใช่ค่ะ ท้าทายมากค่ะ ชารู้สึกว่าเรื่องนี้ท้าทายมากเพราะว่าด้วยความที่ comedy มันยากมาก การแสดงพอมันไม่มีคำว่า comedy มาครอบไว้สำหรับชาชารู้สึกว่าเราเล่นอะเราอาจจะตลกแต่เราจะเล่นไงให้คนดูเขารู้สึกร่วมไปกับเรา รู้สึกเข้าใจในสิ่งที่เราเล่นแล้วตลกไปกับเราอันนี้สำหรับชาคือยากมากเพราะฉะนั้นก็ต้องทำการบ้านในเรื่องของบทในเรื่องของคำพูดมุกบางอย่างที่เราไม่เข้าใจอะไรเงี้ยต้องไปทำมาตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะไม่อยากทำพนักงานออฟฟิศ
ทำไมมันเหนื่อยมัน
มันเหนื่อยแล้วชาก็มั่นใจได้เลยว่าชาไม่สามารถไปทำงานออฟฟิศแบบที่ทุกคนทำได้ ชาไม่สามารถตื่นเช้าเพื่อไปทำงานแล้วทำอย่างนั้นนะทุกวันทุกเดือนทุกปีชาทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าออฟฟิศตำแหน่งไหนที่อยากทำที่สุด ถ้าเลือกได้ไม่อยากเป็นพนักงานออฟฟิศเลย <laughs> อยากไปทำอย่างอื่นเป็นฟรีแลนซ์เป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องทำงานประจำอะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้ามีความจำเป็นที่ต้องทำจริง ๆ ก็ มันมีตำแหน่งอะไรบ้างเหรอออฟฟิศอะ
บัญชีเลขา ผู้บริหาร
บัญชีตัดตกไปอันแรกเลย บวกเลขยังบวกไม่ถูกเลยทุกวันนี้ ผู้บริหารชีวิตตัวเองหนูยังไม่ค่อยคล่องเลยทุกวันเนี้ยหนูว่าหนูอยากเป็นครีเอทีฟนั่นแหละค่ะหนูอยากเป็นครีเอทีฟค่ะคุณพี่
ฮัลโหลว่าไงครับสบายดีครับ หลังจากทำผมสีเขียวมามีความมั่นใจมากขึ้นนะมันมีความมันเข้ากับเราเห็น reference ที่เขาจะถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยว่าโอ๊ยผมสีเขียวน่าจะเข้า
ถือว่าเป็นการย้อนวัยไหมคะ ต้องใช้คำว่าย้อนวัยกลับมา cast ไหม
ย้อนวัยเลยฮะ สวัสดีครับ
แซวแซว
ก็จริงๆโหนานมากนะตั้งแต่ตอนกอล์ฟไมค์ที่ใช่
น่าจะ 5-6 ปี ตั้งแต่ที่เล่นยังไม่ถึงหลักร้อย ตอนนี้คือ 173
ถ้าผมสามารถมาอยู่ใน cast ตอนนี้ได้แสดงว่ายังได้อยู่นะครับ
ได้ได้
หนังหน้าผมยังได้อยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปให้พี่ๆเขาลุยถ่ายกันต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะโยนเข้าไปที่พี่เขานะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เสร็จงานแล้วครับ ก็เสร็จหลังพี่ก๊อฟนิดเดียว แต่ว่าก็ก่อนที่พี่ทิชาก็โอเคแล้วครับ ไม่บ่อยครับ ผมไม่ค่อยพี่ทิชาไม่ค่อยกัดผมมีแต่ผมมากัดพี่ทิชาอยู่คนเดียวครับ ใช่ครับ เพราะว่าพี่ทิชาน่าแกล้งครับ นอกจากจะเป็นคนที่ชอบหลับในกองแล้วเนี่ย พี่ทิชาก็จะชอบเหม่อลอย แล้วก็ชอบเดินออกไปเดินเล่น ผมก็จะมีหน้าที่ที่คอยแบบ คอยต้องคอยเอาพี่นิชาให้เข้าไปอยู่ในลู่ในทางอะครับ ก็ต้อง <laughs> ถ่ายเรื่องเดียวกันดิ ผม ก็เหนื่อยอะครับ ผมก็ต้องโฟกัสเรื่องงาน แต่ผมก็ต้องมาโฟกัสเรื่องนักแสดงที่ผมเข้าด้วย เพราะผมก็เหมือนเป็นผมเป็นน้องเล็กสุด แต่ว่าผมก็เหมือนกับว่าผมเป็นพี่ใหญ่ที่ต้องคอยดูแลพี่ทิชาตลอด มันก็มีบางมุมที่มันหนักใจอะนะ แต่ว่าก็ <laughs> เฮ้ยเป็นตุเป็นตามากเลย เป็นตุเป็นตามากเลย มันก็มีบางมุมที่ผมหนักใจแต่ว่า ก็นั่นแหละครับ ผมก็ ต้องทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับผม ฝากผลงานหน่อยนะครับ จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก The Graduate บัณฑิตเจ็บใหม่นะครับ ทุกวันพุธ2ทุ่มตรงบน LINE TV เท่านั้นครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมอุดหนุน Kazz นะครับ ฉบับธันวาคมนี้นะครับหน้าปกเป็นพวกเรา 3 คนนะครับ พี่ก๊อฟพี่ทิชาแล้วก็จูนะครับ อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะนะจ๊ะ